สวัสดีครับผมแมนการินนะครับวันนี้ขอติดสอยห้อยตามนะครับหมอปอนะครับแต่ให้มาที่บ้านผมครับวันนี้ให้มาตรวจบ้านหน่อยว่าบ้านของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะอยู่แล้วรวยไหมจะปังหรือเปล่านะครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเข้าบ้านเลยครับ
ไป ประตูทางเข้าบ้านเป็นประตูเดียวที่เป็นสองบานแล้วเปิดเข้าก็จะดีที่สุด
อืม
ใช่ให้ทำผลักเข้าทำผลักเข้าเงินหลักไหลเข้าบ้านส่วนประตูจะออกหลังบ้านก็ให้เป็นบานเดียวค่ะแล้วเปิดออก
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับ โอเค
ใช่ทีนี้ไฮไลท์ของฮวงจุ้ยมันมีอันนี้คือปาก ปากก็คือประตูอะคือปากทางเดินคือเป็นลิ้น
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ฉะนั้นพี่แมนหาพรมที่มีขนาดเท่ากับความกว้าง เข้ากับความกว้างประตูอะลาดตรงนี้เลยหรือทำหญ้าเทียมก็ได้ ตรงปากประตูค่ะไม่งั้นเนี่ยพอนั่นปุ๊บมันจะ มันจะช่วยเรื่องกักเก็บทรัพย์ แล้วก็ปากกับลิ้นเท่ากันมันทำให้รายจ่ายรายรับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่โดด
หมายถึงว่าต้องมีพรมลงไปเนี่ยเหรอ
มีพรมมีพรมเฉพาะแค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะหรือวิธีอีกอันนึงคือทำเส้นขีด ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยทำขึ้นมาจะเป็นอะไรกันให้มันขีดเท่าประตูให้มันเหมือนเป็นพรมแต่ไม่ใช่พรมก็ได้
อืม
เรื่องทิศนะคะ
อืม
จะมีความสำคัญก็คือหนึ่งหน้าบ้านทิศอะไรแล้วข้างในใช้สีอะไรใช้วัสดุอะไรเท่านั้นแต่พอมาในบ้านปุ๊บไม่มีทิศและมีแค่ฝั่งซ้ายมังกรฝั่งขวาเสือ
อืม
ฝั่งซ้ายมังกรอ่ะมังกรชอบหนามไม่ชอบต้นไม้
อืมอืม
ฝั่งขวาฝั่งเสือชอบต้นไม้ไม่ชอบน้ำเสืออยู่ในป่า ฉะนั้นทิศเนี้ยเหมาะกับการตั้งอ่างบัว ถ้าไม่มีไม่ต้องตั้งก็ได้แต่ว่าถ้าอยากตั้งให้ตั้งเป็นอ่างบัวหรือหินกลิ้งค่ะ
อืมอืม อ่าอ่า
สิ่งที่ไม่ควรตั้งในบ้านคือน้ำพุ คนก็จะเข้ามาวุ่นวายนึกถึงน้ำพุที่อยู่แบบห้างสรรพสินค้า คนก็จะมามันเหมาะกับการตั้งอยู่อย่างนั้นตั้งอยู่ที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้ามากกว่า
ตรงนี้ก็จะเป็น partition กั้นยาว
อ่าฮะ
ถึงนี่เลย
อืม
ปุ๊บแล้วก็จะเดินเข้ามานี่เพื่อไปเจอโต๊ะกินข้าวกับ
โอเค
pantry อยู่ตรงนี้
โอทีนี้พื้นห้องน้ำอะค่ะถ้าต่ำลงไปก็จะทำให้คือห้องน้ำมันเหมือนทรัพย์เก็บแปลว่าเงินเก็บเงินอะไร
อืมอืม
ตอนนี้มันเท่ากันด้วยเขาดีไซน์มาให้เป็น friendly ผู้สูงอายุทีนี้ในทางฮวงจุ้ยคือพี่แมนหาพรมอ่ะอันนี้ต้องพรมได้แล้วค่ะพรมเช็ดเท้าจริงๆเนี่ยสีเราก็เลือกสีธาตุน้ำพรมเท่ากับความกว้างของประตูให้สูงกว่านิดหน่อยเวลาเราเหยียบปุ๊บให้มันเหมือน
อือฮึ ก็ให้พรมหนาๆหน่อย
ใช่ให้เราเหมือนเหยียบลงไป
โอเค
อันนี้ถูกต้องเลยแล้วก็สำคัญคือห้องน้ำต้องเปิดตรงนี้ไว้บ้าง ให้ลมเข้า
อืมโอเค
อ่าความสำคัญคือ
ได้เดี๋ยวพี่ทำมุ้ง
อ่า ลมเข้าลมคือทรัพย์บวกบารมีบวกสุขภาพ
อืม
แต่ที่ถูกอีกอย่างหนึ่งคือกระจกดีคือกระจกเวลาเราเปิดประตูห้องน้ำไปบางบ้านกระจกอยู่ตรงอยู่ประจันกับประตูเลยไม่ดีอ่าอันนี้คือถูกต้องหันขวางได้แล้ว
อืมอืม
หันขวางห้องน้ำชั้นหนึ่งกับห้องครัวชั้นหนึ่งสำคัญมาก
อืม
ฟ้าขาวเนี่ยเป็นสีที่ทำได้เลยไม่ต้องดูทิศแล้วบวกกับว่าที่เนี่ยสีฟ้าได้อยู่แล้วฉะนั้นให้พี่แมนพี่เกลหาฟ้าขาว สลับกัน มาเป็นประดับตกแต่งในห้องน้ำเฮงค่ะสามารถทำได้ทุกห้องเลยอันนี้คือเป็นความรู้ด้วยว่าไม่ว่าบ้านอยู่ทางทิศไหนห้องน้ำแบ่งไปเลยคือฟ้าขาวสลับ
ได้ครับ โอเค อืม
ได้หมด รูปที่เราควรประดับในบ้านเอาต้องห้ามก่อนละกันหนึ่งต้องห้ามคือพวกโรมันพวกเมืองที่สละล่มสลายแล้ว ใช่ไอ้ที่เป็นแบบพวกโคลอสเซียมเป็นเป็นซากปรักหักพังอะค่ะที่บางทีร้านอาหารชอบไปประดับอันนี้ไม่ประดับสองน้ำตก
อืม
ไม่ประดับรูปแบบน้ำตกวิวทิวทัศน์ที่เป็นน้ำตกไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกรูปเด็กนู่นนี่นั่นค่ะเอารูปครอบครัวมาดีกว่า ที่เป็นรูปเด็กฝรั่งเด็กอะไรแบบ
อืม อืม
art art เนี่ยอันเนี้ยเป็นเปลี่ยนเป็นรูปครอบครัวเราแทนดีกว่ามันจะสร้างเป็นเป็นพลังงานที่อบอุ่นเนี่ยส่งเสริมเรื่องความรักเป็นรูปพี่แมนพี่เกลลูกอะไรแบบนี้ครอบครัวมาติดไว้เลยจะดีกว่าค่ะ
อืมอืม ง่า ได้เลย
ใช่อืม ส่วนวัสดุที่จะเป็นเป็นอ่าโต๊ะกินข้าวไม้เป็นหลักเลย ที่ใช้ได้ ไม้เป็นหลักที่ใช้ได้เพิ่มเติมนี่ปอ short note มาให้แล้ว
แต่หินก็ยากใช่ไหมครับไม่ไม่ดีครับใช้ไม้ดีกว่า
อ่าเพราะนั้นวัสดุไม้นะคะปาเก้นะสแตนเลสอลอยโลหะทำไมต้องเป็นโลหะธาตุทองทองให้ทองให้น้ำน้ำให้ไม้ มันจะมีสามธาตุอะที่เป็นมิตรกันและอีกสองธาตุคือไฟกับดินเนี่ยพิฆาต ไฟก็คือเลี่ยงสีแดงส้ม ดินเหลืองน้ำตาลในบ้านอย่าให้มีเยอะ อ่าแดงส้มธาตุไฟอะไรพวกนี้นะคะเหลืองน้ำตาลดินดินสีพวกนั้นส่วนธาตุทองฉะนั้นโมบายโลหะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรทองทองตู้รับจดหมายเป็นทองนะหรือว่าอะไรที่เป็นทองเหลืองอะไรเงี้ยใช้ได้ฉะนั้นเมื่อกี้บอกไม้ปาเก้สแตนเลสได้ค่ะซิงค์ข้างนอกสแตนเลสได้อะไรสแตนเลสได้อลอยโลหะได้ที่เลี่ยงเลยหิน
อืมอืม
หินอ่อนนะคะหินอ่อนเซรามิกกระเบื้อง
ถ้าเกิดพื้นเราเป็นหินอ่อนอยู่แล้ว
พื้นพื้นไม่เป็นพื้นมันทำมาแล้วอะถ้าเราไม่ทำเราก็ตกแต่งอันอื่นให้ดีเพราะว่าในหนึ่งบ้านมันจะไม่มีฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ ใช่แต่เราไม่ต้องทุบไม่ต้องทำอะไรตรงนี้มีไฟสักหน่อย
ห้องครัวคือแบบนี้ครับ นี่ครับสมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับเราเดินเข้ามาห้องครัวปึ๊บ
โอเค เตาวางไหนคะ
เตาอยู่ตรงนู้นเลย
โอเคในห้องครัวค่ะให้เราจัดหลักว่าทิศใต้อยู่ทิศไหนให้ความสำคัญกับตรงนั้น โอเค
เพื่อจะลิงก์ไปห้องพัก
พระโอเค อันนี้ห้องพระพี่แมนหันหน้าออกได้ไหม
อันนี้คือห้องพักก็คือปรับตามที่หมอปอบอกวันนั้นผมก็คือจะบิ้วผนังอะยาวมาถึงนี่เลย
ใช่ แล้วพระตั้งหันหน้าออกเนาะ
แล้วก็เดินเดินเข้า
โอเคฉะนั้นฉะนั้นพระไว้ฝั่งมังกรห้องนอนอะหา ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะอยากให้หาอะไรมากั้นแบบเนี้ยอันนี้เป็นเรื่อง
อ๋ออันนี้มีเป็นห้อง walk in closet เลยบิว
บิวทุกห้องเลยนะเห็นถ้าเป็นบิวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าบ้านไหนที่เป็นห้องอย่างนี้เลยก็ต้องหาผ้ามาติดหน่อยค่ะยิ่งแล้วเป็นผู้หญิงอยู่ในห้องเนี้ยเคยเจอคนฟอกไตอะเยอะมากที่มาทริปมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถามเขาว่าห้องนอนมีห้องน้ำไหมมี เขาใช้วิธีก็เลยแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นโรคไตอ่ะก็พิสูจน์มาหลายครอบครัวแล้วเหมือนกันค่ะก็เลยครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ปิด ม่านก็ตามสีธาตุของเรา
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปูเป็นระแนงหมดเลย
โอเคไม้
อาจจะเว้นตรงนี้
ไม้
ไม้แบบไม้เฌอร่า
อาจจะมีวางเทมเบอรีลูกนิดหน่อยกรุบกริบไม่ได้เยอะมากเพราะ
ได้ค่ะ ตรงนี้สวยเลยทำให้มีต้นไม้ได้เต็มที่เลยค่ะ
รู้เรื่อง
ดอกไม้อะไรต่างๆก็เอามา ตรงนี้ได้หมด
โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาตรวจบ้านให้แล้วก็แนะนำวิธีการปรับให้หลายจุดเลยแล้วก็เป็นวิธีการปรับที่ไม่ยุ่งยาก
อืม อืม
เพราะว่าบางคนครับมาถึงปุ๊บก็บอกต้องทุบตรงนั้นต้องทุบตรงนี้ต้องแบบว่าเอาอันนี้ออกเอาอันนั้นเปลี่ยนทิศทางมันวุ่นวายไปหมดเลยแต่ว่าหมอปอเองเนี่ยจะมีเคล็ดลับที่ง่าย
อืม อืม ใช่ ค่ะ
ที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสบายใจ
ค่ะ
จริงๆผมมองว่าหมอปอเนี่ยเป็นเหมือนแบบ เอ่อ หญิงสาวที่เก่งเรื่องฮวงจุ้ยแล้วก็ปรับในมุมที่สบายใจกับทุกๆคนด้วย
อืมอืมใช่
นะครับต้องขอบคุณมากๆเลย
เพราะว่าในบ้านเราบ้านหนึ่งก็จะไม่ได้มีแค่เราที่อยู่ยังมีลูกบางบ้านมีผู้สูงอายุ
อืม อ่าอ่า อ่าก็จริง
แล้วถ้าบางบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะตั้งให้ถูกเนี่ยก็จะเฮงกันทุกคน
อืม อืม
สำหรับอย่างเดียวเลยสิ่งเดียวที่ว่าถ้ามีเราจะทุบเนี่ยคือธรณีประตูตรงห้องน้ำก็ดีตรงอะไรก็ดีถ้ามีธรณีประตูแบบนี้ก็ทุบส่วนบ้านหลังเนี้ย
อืม ครับ
confirm การันตีว่าถ้าพี่แมนย้ายเข้ามาอยู่เมื่อไหร่ความเฮงก็จะเริ่ม active บังเกิดขึ้นเท่านั้น
โอ้สาธุครับสาธุ
แน่นอนทางพี่แมนนะภรรยาพี่เกลนะที่น่ารักลูกแล้วก็ทุกคนนะที่ได้ร่วมงานกับพี่แมนก็จะได้รับความเฮงความร่ำรวยไปด้วย
โอ้ขอบคุณมากๆครับอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างเนาะในวันที่เริ่มมีการตกแต่งเนี่ยอาจจะรบกวนหมอปอใหม่สักครั้งหนึ่งดูในเรื่องของแบบเอ่อ
ใช่ ถูกต้อง ได้
มูทโทนสีต่างๆว่าเป็นยังไงหรือแบบการเลือกเฟอร์นิเจอร์ด้วย
สีสันอ่าโทนสีต่างๆ แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมว่าคนที่เขาเฮงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมือนมี sense อยู่แล้วด้วยนะในตัวพี่แมนนะถ้าไม่มี sense คงทำสายมูไม่ได้เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณครับ
พี่แมนเนี่ยเบื้องต้นเลยนะคะเขาเลือกโทนสีเนี่ยได้แบบถูกอยู่แล้ว ฉะนั้นคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านของเขาเนี่ยโดยเฉพาะเลย
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ
ใช่ โอเค
ก็เดี๋ยวสู้ๆครับกับบ้านนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวบ้านก็จะเลี้ยงตัวเองหาเงินหาทองมาให้พี่แมนแน่นอนรับประกัน
นะครับ โอ้โหขอบคุณมาก สุดยอดขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องราวสายมูในช่องหมอปอเทพยานะคะ